ครับผมสวัสดีครับโอ้โหวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับตัว Camry คันนี้นะคันนี้ผมเคยถ่ายไปแล้วนะสมัยตอนที่มันเข้ามาใหม่ๆเนาะเป็นสภาพรถเข้าใหม่ไปดูในช่องผมได้เนาะนะครับแต่ว่าตอนนี้คือทำความสะอาดเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผมยังไม่ได้ถ่ายนะก็เอามาถ่ายให้ดูนะครับว่าหลังจากล้างชงแล้วนะครับสภาพจะดีขึ้นประมาณไหนเนาะนะครับผมอ่ะมาดูกันนะครับสีสันสวยงามแบบนี้เลยนะครับสีดำเนาะนะครับดูเลกเกอร์ดิเงาวาบเลยนะครับเหลี่ยมสันของเขาคมกริบเลยนะตัวนี้เป็นตัว 2.0G นะครับเป็น Camry All New 2.0G นะครับผมนี่ดูเหลี่ยมสันของเขาคมกริบนะเงาวับทุกจุดนะบอกได้เลยว่าเงาวับทุกจุดนะ พร้อมขายแล้วตอนนี้นะครับ ด้านหน้านี่คือสวยๆเลยนะครับผมเป็นกระจังหน้าแบบ Camry สีเทานะครับสีเทานะครับไฟเป็นโปรเจคเตอร์ LED นะ โปรเจคเตอร์ LED มี daytime นี้ light อยู่ในโคมเดียวกันหมดเลยนะไฟลงไฟเลี้ยวนะครบเลยแล้วก็ไฟตัดหมอกมีให้นะครับด้านหน้าได้เซ็นเซอร์นะได้เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้านะครับผมแบบนี้สวยๆนะดูโครงสร้างกันรถของเราทุกคันเน้นโครงสร้างนะรถของเราจะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับเราเน้นโครงสร้างนะครับผม นะครับสวยๆแบบนี้เห็นไหม นี่ให้ดูสีบนหลังคาก่อนเลยนะครับผมเงาวาร์ปนะเลกเกอร์สวยๆแบบนี้เลย นะครับ สะท้อนไฟได้เงามากๆเลยนะครับสวยมากๆนะครับตรงนี้ นี่นะครับ อ่ะดูล้อกันหน่อยนะครับล้อแม็กนะครับมากับแม็กอลลอยเนาะนะครับแม็กอลลอย เดิมโรงงานของทาง Toyota เขานะเป็นลายของตัว 2.0G นี่แหละนะครับตรงรุ่นเลยนะครับผมดิสเบรกได้มา4ล้อนะครับผม นะครับดิสเบรก4ล้อนะครับยางเป็นยาง เป็นล้อขอบ16นะครับยางดันลอปเนาะสวยๆเลยนะครับกระจกมองข้างนะครับสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับมีเส้นโครเมียมนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันด้วยนะครับผมกระจกเนี่ยนะครับลูกค้าจะได้เห็นว่ากระจกของ Camry เนี่ยจะหรูหรานะครับจะมีเส้นโครเมียมที่ขอบกระจกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้จะเป็นสีดำ piano black นะ ดำ piano black ที่สวยนะมันตัดจะเข้ากับสีดำตัวรถด้วยนะเห็นไหม ดูดินะครับเป็นทรงสปอร์ตซีดานที่สวยมากๆเลยนะ Camry ตอนเนี้ยตัวเนี้ยสามารถวัยรุ่นเล่นได้นะครับว่ามันสวยมากๆเลยนะครับทรงอะไรมันสวยหมดเลยแล้วก็ได้ความหรูหราด้วยนะครับพรีเมียมด้วยนะ ที่จับเปิดประตูเนี่ยเป็นสีโครเมียมเห็นไหม ดูเส้นสายของเขาดิเงาวาร์ปเลยจริงๆนะครับตัวรถเส้นสายสวยงามมากนะครับเส้นสายตรงกลางเนี่ยบอกได้เลยว่า เหมือนกับตัวปัจจุบันเลยนะครับแทบจะเหมือนกันเป๊ะเลยนะถ้าดูจากด้านข้างเนาะนะครับ มาดูภายในกันหน่อยนะครับผมการล้างชงแล้วนะ นี่นะครับ ประตูเป็นสีดำนะภายในเนี่ยดำทั้งหมดอยู่แล้วนะครับดำข้างนอกข้างในอยู่แล้วนะครับผมมีไฟที่ประตูนะครับประตูเป็นแบบบุนุ่มนะครับบุนุ่ม soft touch ทั้งหมดนะครับหรูหรานะครับพรีเมียมรถพรีเมียมเนาะนะครับตรงนี้เป็นสีดำ piano black เนาะแล้วก็เป็นกระจกไฟฟ้าแบบออโต้นะครับกระจกรถผู้บริหารแบบนี้ก็ต้องมีนี่นะครับม่านบังแดดให้นะครับผมนี่คือความหรูหราเนี่ยผมชอบมากๆเลยนะครับหรูหราแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริงด้วยนะครับเนี่ยเบาะนั่งเนี่ยเป็นเบาะหนังนะครับผมสีดำเนาะโทนสีดำที่สวยแบบนี้นะครับผมนั่งสบายมากๆนะ นะครับผมเนี่ยตรงนี้ก็ไม่ล้มอะไรเลยนะครับแน่นเต่งตึงอยู่นะครับผมไม่ค่อยได้ใช้งานอยู่แล้วนะครับผม นี่แอร์นะครับแอร์ตอนหลังนะครับมีให้มีที่เสียบ USB A ให้2จุดนะสำหรับเสียบโน้ตบุ๊กนะครับหรือแท็บเล็ตสำหรับผู้บริหารนะนั่งทำงานด้านหลังได้เลยนะครับ เห็นไหมสวยงามกว้างขวางนั่งสบายนะแล้วก็ม่านด้านหลังเป็นม่านไฟฟ้านะครับควบคุมจากหน้าจอด้านหน้าได้เลยนะครับนี่สวยๆนะครับบอกเลยว่าสวยงามมากๆ โครงสร้างเนี่ยโครงสร้างตัวรถสวยมากๆเลยนะครับเหลี่ยมสันเขานะครับผมแรง คือเดิมๆนะครับผมเดิมๆเลยทุกจุดนะครับผมเนี่ย นะ ด้านท้ายเนี่ยมากับ ไฟเป็น Full LED นะครับไฟ LED เป็นแบบ Full LED เลยนะครับผมเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังให้มา2 4จุดนะครับ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง4จุด นะครับกล้องมองหลังแบบกะระยะมีให้นะครับผมกล้องมองหลังแบบกะระยะมีให้นะครับสวยมากๆเลยนะครับผมกระจกเป็นกระจกแบบไล่ฝ้านะครับผมกระจกเดิมโรงงานทุกจุดนะครับ นะครับไฟเบรกดวงที่3นะครับผมนี่กระจกเดิมโรงงานนะครับ ครับสวยๆเลยนะครับเนี่ยบอกไว้เลยว่าสวยมากๆนะครับตัว 2.0G เนาะ นะครับผมดูโครงสร้างด้านข้างครับ สวยงามมากๆนะครับลูกค้า นะครับโครงสร้างดีนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดู ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะครับนี่ บอกไว้เลยนะครับถ้ามองจากมุมด้านข้างเนี่ยไม่ต่างอะไรจากตัวป้ายแดงเลยนะครับตัวใหม่ตัวปัจจุบันนะครับตัวฉลามหัวค้อนเนี่ยบอกไว้เลยว่า เหลี่ยมสันของเขาอะไรคือ โครงสร้างเดียวกันหมดเลยนะครับแค่เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหลังเท่านั้นเองนะครับสำหรับตัวใหม่นะครับขับตัวนี้ไปไม่ได้ตกยุคเลยนะครับยังไม่ได้ตกรุ่นนะครับใช้ได้เลยนะครับผมนี่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูกระจกมองข้างเนี่ยมันมี blind spot ให้นะเห็นไหม อันนี้ blind spot ให้นะครับ option เขาเยอะอยู่แล้วนะครับนี่ นะครับเห็นไหม blind spot นะ อันนี้มุมองมุมอับนะครับมีมอไซค์จะแซงขึ้นมาจะแจ้งเตือนเรานะครับสวยนะครับเป็น option ที่ สวยดีนะครับผมนี่ที่จับประตูแบบ smart keyless นะครับอันนี้ลอกนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวลูกค้ามาแล้วถูกใจนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนคันตรงนี้ให้ไม่ต้องห่วงนะจะได้มันแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยว ถ้าลูกค้ามาดูแล้วอะไรแล้วนะครับอันนี้เปลี่ยนให้แน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับสีต้องถลอกนะครับไม่ต้องห่วงเป็นแบบ smart keyless นะ เปิดประตูออกมานะครับ ภายในก็เป็นสีดำเช่นกันแบบนี้แหละนะครับ ออโต้ไฟฟ้าเห็นไหมกระจกข้างเนี่ยเป็นออโต้ไฟฟ้า ทั้ง4บานเลยนะครับระบบ central lock นะครับผมแล้วก็ Memory Seat นะครับจดจำตำแหน่งได้2ตำแหน่งนะครับผมนะครับเราซื้อไปใช้ตอนสอง ผมมีภรรยาเนาะสามีภรรยาเนี่ย ก็จดจำได้เลยนะครับสามีกด1ภรรยากด2ก็จะเซตที่นั่งให้นะครับตรงนี้ก็คือ option ที่เขาให้มานะครับเบาะคู่หน้านะครับเป็นเบาะหนังนะครับสวยมากๆโทนสีดำนะครับเบาะไฟฟ้าทั้งคู่หน้าเลยนะครับผม นี่มีระบบดันลงดันหลังนะครับทางไกลขับรถทางไกลเนี่ยกดดันหลังได้เลยนะครับก็แก้อาการเมื่อยล้าได้นะครับผมนี่ Auto start stop มีให้หมดนะครับ กดปุ่ม Engine Start นะ อันนี้เป็นกุญแจรีโมทนะครับ กดปุ่มเอานะครับสตาร์ทได้ สตาร์ทที่กดปุ่มเอานะครับ พวงมาลัยนะครับได้ 3 ก้านทรงสปอร์ตนะครับ multifunction ซ้ายขวาเลยนะครับ ครบเซตเลยนะเนี่ยพวงมาลัยสวยงามมากๆเลยนะครับ แบบ 3 ก้านหุ้มหนังที่สวยหรูหรานะหรูหรา นะครับเข้ามาดูภายในกันต่อนะครับ ผมนี่ นะครับผมหน้าจอเรือนไมล์นะครับก็มีไมล์วัดรอบไมล์ความเร็วนะครับตรงกลางก็จะเป็นหน้าจอดิจิตอลด้วย นี่ท่านบอกนะตอนนี้เปิดประตูข้างหนึ่งนะครับนี่ มันก็จะบอกว่ารถคันนี้ยังปิดประตูไม่สนิทนะครับ ประตูด้านหนึ่งยังไม่ปิดมันก็จะแจ้งเตือนในนี้ได้เลยนะครับผม หน้าจอนะครับ หน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอแบบสัมผัสนะครับ เดิมโรงงานของทาง Toyota เลยนะครับหรูหราคือตรงนี้เขาจะเป็นสี piano black ใช่ไหมเป็นก้อนใหญ่ๆเนี่ย นะครับ ตรงนี้ก็จะดูว่าให้หน้าจอเราดูหรูหรานะครับ เพิ่มขึ้นนะครับหรูใหญ่เพิ่มขึ้นนะครับ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้หน่อยได้เลยนะครับ นะครับ สามารถได้เลย แล้วก็ Air นะครับเป็นออโต้นะครับแบบ Dual Zone ด้วยนะครับ Air Auto แบบ Dual Zone นะครับแยกอิสระซ้ายขวาได้เลย มีหน้าจอ LED แสดงผลให้นะครับผมนี่ เกียร์นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ eCVT นะครับ สามารถปรับ change เกียร์ได้ที่หัวเกียร์ตรงนี้นะรุ่นนี้ไม่มี paddle shift นะก็ปรับ change เกียร์ที่หัวเกียร์ได้เลย wireless charge มีให้นะ wireless charge กดปุ่มชาร์จได้เลย แล้วก็มีที่เสียบสาย 12 โวลต์นะครับ 124 วัตต์นะครับ มีให้นะครับ แล้วก็ที่เสียบ USB A นะครับ สายเสียบขึ้นต่อ Apple CarPlay Android Auto ตรงนี้ได้เลยนะครับ ใต้ wireless charge เนี่ย ใต้ wireless charge มีหลุมเก็บนะครับ ช่องเก็บของเพิ่มเติมนะ ลึกนะ ให้มาเก็บของได้ดีเลยนะครับหรูหรานะอันนี้คือออปชันที่ได้มานะ ปิดมานะ ก็จะเพิ่มการเก็บของได้นะครับผม นะครับเบรกโฮมีให้เบรกมือไฟฟ้ามีให้คอนโซลกลางยกมาสวยหรูนะ ขึ้นมายกสูงแบบนี้นะครับ แล้วก็ได้เป็นสีดำ piano black ด้วยนะครับ ก็หรูหราดีสำหรับคนชอบภายในสีดำนะครับ ที่เก็บ แก้วนะครับ ตรงนี้แก้วใครติดแก้วเยตินะครับ แก้วอเมซอนอะไรเงี้ยก็ สามารถใส่ได้แล้วก็มีที่ล็อกให้ด้วยนะไม่โคลงเคงนะเห็นไหมคือออปชันที่เขาให้มาแคมรี่นี่หรูหรามากที่เก็บของนะกว้างขวางนะครับโอ้โหกว้างขวางมากนะครับผม คอนโซลหน้านี่ก็เป็นแบบหรูหรานะครับ interior ถือว่าออกแบบได้สวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็น soft touch บุนุ่มทั้งหมดนะเป็น soft touch บุนุ่มตรงนี้เป็นลายไม้นะลายไม้ที่สวยแล้วก็มีไฟ ambient light นะขับกลางคืนนี่หรูหราน่าดูเลยนะครับผม กระจกไฟฟ้าตัดแสงออโต้นะครับ แบบตัดแสงออโต้นะครับใครสาดไฟใส่หน้าเรานะครับใครตบไฟใส่หน้าเราก็จะตัดแสงให้นะอันนี้ก็จะไม่กระทบต่อการขับขี่นะ นะครับ แล้วก็ของไฟในตัวรถเนี่ยก็จะเป็นไฟ LED แบบ ตาเพชรนะไฟ LED เป็นเพชรนะครับหรูนะครับก็เป็นรถพรีเมียมเนาะแล้วก็ที่เก็บแว่นนะครับภายในให้มาครบคันเลยนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ มองไปทางด้านหลังเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่านั่งสบายมากๆนะในส่วนของผู้ที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังนะโอเคงั้นมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเนาะนะครับภายในนี่โหห้องเครื่องเราเก็บมาแล้วก็สะอาดสะอ้านนะครับ สวยงามนะครับเครื่องนี้ไม่มีเยิ้มไม่มีรอยคราบน้ำมันนะครับ สวยๆเลยนะครับผม นี่นะครับปั๊มเบรก ABS นะครับกล่อง ECU นะครับที่อยู่ในห้องเครื่องหมดเลยนะสวยหรูมากๆนะครับผมห้องเครื่องถือว่า สวยๆเลยนะครับผมนี่นะครับ เดิมๆทุกจุดนะโช้คนะครับโช้คค้ำฝากระโปรงซ้ายขวาสภาพเดิมนะครับคานเดิมทั้งหมดนะไล่คานเดิมมาโช้คเดิมทุกอย่างนะครับเดิมๆเลยนะครับผมเนี่ยเม็ดอาร์คจุดแต้มจากโรงงานเดิมๆทุกจุดนะเห็นไหมรอยแต้มน็อตนะครับจากโรงงานนะครับ สัญลักษณ์จากโรงงานรอยหุ่นยนต์จากโรงงานอยู่ครบหมดนะครับสีแล้วกระโปรงแล้วก็ถือว่าเดิมๆเลยนะครับมีสติ๊กเกอร์จากโรงงานอยู่ครบนะเม็ดอาร์คนะครับ ร่องรอยจากหุ่นยนต์เครื่องจักรทางโรงงานของ Toyota อยู่ครบหมด นะครับแผ่นกันเสียงปิดความร้อนกันความร้อนมีให้นะครับเคยรู้อยู่แล้วนะครับผม ไม่ต้องห่วงนะเรื่อง ของลงของเหลวเนี่ยนะครับวันที่ลูกค้ารับรถไปจะนับหนึ่งที่เรานะครับผมจะเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ทั้งน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะเปลี่ยนให้หมดนะครับผม นะครับ จากการรีวิวแล้วนะครับถ้าใครสนใจนะครับคันนี้นะครับ All New Toyota Camry นะครับปี 2018 จด 2019 นะครับเป็นตัว 2.0G นะครับคันนี้มาในราคาเพียง 659,000 บาทราคาถูกมากๆสำหรับโฉมนี้นะครับเป็นคันที่ราคาถูกมากๆสำหรับโฉมนี้โฉมนี้คันนี้ราคาดีสุดแล้วนะครับและเลขไมล์ไม่ได้เยอะนะครับเลขไมล์เพียง 160,000 โลเท่านั้นนะครับกลางๆนะครับผมไม่ได้เยอะไม่ได้อะไรนะครับเพราะว่า รถแบรนด์หลักด้วยและอย่างหนึ่งเป็น Toyota นะครับวิ่งเป็นล้านโลได้เลยเนี่ยแค่เริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับผมถ้าใครสนใจนะ 659,000 บาทนะครับ นะครับสามารถติดต่อเซลล์นัดได้เลยนะครับ ที่ 0655962297 นะครับ 0655962297 เซลล์นัดยินดีให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ